สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เช้าวันเสาร์นะคะสำหรับเช้าวันเสาร์ของเอลม่าวันนี้นะคะ เป็นวันที่สดใสมากนะคะ ทะเลหมอกไม่มีเลย สวยมาก พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วมาสายค่ะวันนี้ น้องเอลม่าไปใส่บาตรนะคะ เพราะว่าติดภารกิจวันนี้เป็นวันพระนะคะ ก็เลยมาออกกำลังกายสายนะคะ เป็นวันพระน้องเอลม่าต้องไปทำบุญให้คุณพ่อ คุณพ่อเพิ่งเสียไปนะคะ ทำบุญกรวดน้ำให้คุณพ่อนะคะ เป็นวันที่สองของเอลม่า กับช่องของน้องเอลม่านะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศก็เงียบสงบ พระอาทิตย์สวยงามนะคะ ที่ริมฝั่งหนองหานนะคะ ที่ริมฝั่งหนองหานที่สระพังทองนะคะ สวยงามมาก สวยงามเหมือนเดิมค่ะ น้องเอลม่ามาสายนิดนึง ก่อนไปเดินเล่น ก่อนไปเดินออกกำลังกายนิดหน่อยก็ จะพามาดูริมฝั่งหนองหานนะคะ บรรยากาศนะคะ สวยงามมากค่ะพระอาทิตย์ นะคะ สวยงามมากค่ะ ริมฝั่งหนองหาน ก็จะมีชมรมไทเก๊กนะคะ นี่ค่ะพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สวยสวยค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สวยงามมาก นี่นะคะ บรรยากาศริมฝั่งหนองหานก็สวยงามประมาณนี้นะคะ วันนี้จะไม่มีทะเลหมอกนะคะ ก็จะเป็นการออกกำลังกายที่สวยงามมาก บรรยากาศสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชมรมไทเก๊ก ทางนู้นก็จะเป็นชมรมของคุณแม่สวยนะคะ คุณแม่สวยนี่จะตื่นเช้านะคะ มาตั้งแต่เช้า ตี 4ก็มาแล้วค่ะ เต้นตั้งแต่เช้า ค่ะ อึบอึบอึบ นะคะ จะพาไปชมฝั่งหนองหาน แล้วมาก็มาเดิน ทางนู้นจะเป็นชมรมของคุณแม่สวยนะคะ สีม่วง สวยงามมากนะคะ ทางนู้น <laughs> มาสายยังดีกว่าไม่มานะคะ สวยงามมากค่ะริมฝั่งหนองหานค่ะ คุณแม่แม่พี่ๆอยู่ทางนู้นนะคะ แม่สวย 7 8 5 6 7 8 บรรยากาศริมฝั่งหนองหานของสกลนครนะคะ ชมรมคุณแม่สวยนะคะ มาแล้วค่ะ อันนี้คุณแม่สวยคนสวยนะคะ